โอ้
นะฮะอันนี้ก็คือจะให้ทราบนะครับเมื่อเวลาเก้านาฬิกาผู้สื่อข่าวรายงานที่จังหวัดบึงกาฬนะครับมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินเข้าชม
น่ารักเลยที่ โอ้บรรยากาศ
และสัมผัสความงดงามธรรมชาติภายในโครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศก็คือหินสามวาฬแห่งนี้สวยไหมครับ
คนแล้วคนจับมือกันคนแล้วมัน
ในเขตพื้นที่ศูนย์จัดการกลุ่มป่าสวนป่าสงวนแห่งชาติที่หนึ่งห้าสี่หรือว่าภูสิงห์ตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนป่าดงดิบกะลาป่าภูสิงห์ป่าดงสีชมพูท้องที่บ้านโนนไทรทองหมู่ที่แปดตำบลโคกองอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬคุณผู้ชมครับหินสามวาฬเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจของภูสิงห์ตั้งอยู่ในพื้นที่อนุรักษ์อนุรักษ์ในเขต ป่าสงวนแห่งชาติป่าดงดิบกะลา
อืมครับ
นี่นะครับโอ้ยืนจับมืออย่างนี้สวยงามมากเลย
โอ้บรรยากาศเลยมัน
นะ
อืมคนน่ะ
อืมนี่อาเซียนเลยนะฮะ
ยกมือขึ้นพร้อม
เออป่าภูสิงห์ป่าดงสีชมพูเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติและก็กลุ่มก้อนหินรูปทรงต่างๆหน้าผาและถ้ำกระจายอยู่ทั่วไปเต็มพื้นที่ไปหมดนี่แหละครับรวมถึงหินสามวาฬแห่งนี้ซึ่งเป็นหินขนาดใหญ่ติดหน้าภูเขานะฮะก็คือภูเขาสูงแบบนี้เห็นไหมครับ
โอ
ค้วามสวยงามอย่างนี้เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เหลือเชื่อนะครับแยกเป็นสามก้อนมีอายุราวเจ็ดสิบห้าล้านปีนะครับหนึ่งเดียวในโลกหลายคนสงสัยว่าทำไมหินข้างบนมันเรียบราวกับปูนฉาบหินทั้งสามก้อนนั้นหันหน้าไปทางเดียวกันอันนี้คือข้อสงสัยนะ
นี่เดียวครับเนี่ย ครับ แมน อ่าครับ
หินสามวาฬนี่นะครับ มีลักษณะคล้ายวาฬพ่อแม่ลูกว่าอยู่ใกล้กันแต่เราไม่สามารถข้ามไปได้เนื่องจากว่าร่องหินมันสูงมันลึก
คือกันครับ แมนครับ
มันลึกมันลึกทั้งสามตัวเนี่ยมันข้ามไปไม่ได้ต้องย้อนกลับมาขึ้นอีกทางหนึ่งทางหาง
ครับ
ต้องต้องย้อนกลับมาทางเดินเล็กๆซอกหินพุ่มไม้ที่เราเดินลัดเลาะไปตามแท่งหินสำหรับแท่งหินที่หนึ่งนั้นลูกนี้มีขนาดใหญ่และก็อยู่ด้านนอกสุดเปรียบกับพ่อประวาน
แมน อ่าครับ
ลูกแรกนี่นะนอกสุดนี่นะ
พ่อ ตัวพ่อนี่นี่ครับตัวคนยืนหลายๆนี่
ตัวพ่อตัวพ่อตัวพ่อ ตัวกลางมีผู้ชายยืนอยู่ตรงกลางก็คือตัวแม่
ตัวแม่โอ
แล้วก็
้
บนสุดนั่นก็คือตัวลูก
ตัวลูกไปบ่ได้เลยคนตัวลูกไปบ่ได้ครับ
เห็นไหมแม่ออกหน้าเลย
แม่ออกก่อนโอ้ผู้หญิงนะช้างเท้าหน้าบ่นี่
อ้าววานหน้าวานหน้าไม่ใช่ช้างเท้าหน้าวานหน้านะครับนี่ตัวนี้ก็คือหินตัวพ่อวานตัวพ่อนะครับตัวใหญ่กว่านะครับ
<laughs> วาดหน้าบ่ โอ้ ตัวพ่ออ่าครับ
แล้วก็พื้นทางเดินมีลักษณะเป็นแนวโค้งมนเล็กน้อยซึ่งยิ่งใหญ่มากจาก Google นี่นะครับเพิ่นมองเห็นจังสี่เห็นไหม
แม่นครับ
เออมันเป็นแท่ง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 เนี่ยนะฮะ
อันเพิ่นเป็นแถบขาวๆนะนะครับ
เอ่อวิวด้านบนของหินสามวาฬนั้นบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับท่านที่ไปอย่าลืมเอาโดรนมาด้วยอ
อืม นี่ดีบินโดรนบินโดรืน
มมีความสวยงามอลังการนี่นะครับสามารถมองเห็นป่าภูเขาได้
ครับ
สามร้อยหกสิบองศาไม่มีอะไรมาบังบดสายตาเพราะเป็นความสูงเด้
อืมครับแม่น
หากมองไปตอนเช้าๆถือว่าเป็นสถานที่ชมทะเลหมอกที่ไม่น่าพลาดแห่งหนึ่งในประเทศไทยนอกจากนี้คุณผู้ชมครับภูสิงห์ยังเป็นที่น่าท่องเที่ยวและก็เป็นที่น่าสนใจโดยเฉพาะหินช้าง มีหินช้างผมเนี่ย
อืมเห็นมีมีครับมี
ก้อนหินขนาดใหญ่ที่มีลักษณะคล้ายหัวช้างขึ้นไปยืนถ่ายรูปและก็นั่งชมแสงพระอาทิตย์ตกได้เลยนะครับ อ่าต่อกันที่จุดชมวิวอ่าสร้างร้อยบ่อ
สร้างร้อยบ่อ
สร้างร้อยบ่อก็คือบ่อน้ำ
น้ำสางน้ำสางอ่า
อ่าบ่อบ่อน้ำบ่อบ่อน้ำนะฮะร้อยบ่อนี่คือจุดเด่นบริเวณพื้นเป็นหินบ่อเล็กๆๆเรียงกันเป็นการกัดกร่อนของแสงแดดของโพลตามธรรมชาติให้เป็นบ่อเล็กๆนะครับเยอะแยะมากมายก็เลยเรียกว่าสร้างร้อยบ่อนะครับซึ่งก็เป็นจุดชมวิวสามร้อยหกสิบองศาเช่นเดียวกันที่มองเห็นธรรมชาติได้อย่างชัดเจนโดยเฉพาะในช่วงพระอาทิตย์ตกนี่นะครับ
บ้านห้องน้ำสางครับ โอ้ครับ
จะสวยงามมากๆของภูสิงห์นะครับคุณผู้ชมครับประตูภูสิงห์ไปถ่ายรูปกับก้อนหินยักษ์ใหญ่สองก้อนที่หันหน้าขนาบเข้าหากันดุจเหมือนประตู
โอ้
เป็นจุดถ่ายรูปและก็ชมวิวสวยๆอีกแห่งหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
ที่นักท่องเที่ยวเวียนมาสัมผัสและก็ไปดูประตูที่เขาเรียกว่าขึ้นสวรรค์เลยนะ
โอ้ครับ
เป็นความอลังการของธรรมชาติที่รังสรรค์ให้กับคุณผู้ชมนะครับเพิ่มเติมนิดเดียวนะฮะขณะที่บริเวณอุทยานแห่งชาติภูลังกาทางฝั่งบึงโขงหลงอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬที่เป็นทางขึ้นไปชมถ้ำนาคา
ทำนาคาฮะ
ยังมีนักท่องเที่ยวจองคิวกันล้นหลามกันเลยทีเดียวนะครับไปดูถ้ำนาคาแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือการบนบานศาลกล่าว
โอ้โหบางคนบนไป
อ่า
อืม
นะครับแล้วบางคนก็ประสบความสำเร็จและกลับมา
แก้บนอีกโอ้ครับ
แก้บนอีกอ่า ซึ่งในทางอุทยานแห่งชาติภูลังกาแจ้งว่าคิวขึ้นถ้ำนาคาในวันที่ หกถึงสิบหก และวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้เต็มแล้วนะจ๊ะ
เต็มโอ้ยวันหยุดติดติดเนี่ย
หกถึงสิบหก นะครับ
แม่นครับวันหยุดยาวดิ
อ่าธันวาคมเต็มนะครับ
อืม
สนับสนุนโดย บีสตรองกาแฟของคุณผู้ชาย สินค้าดีมีคุณภาพ จากบุญมาพันดวง ไม่ต้องห่วง เชื่อถือได้